นี่คือห้องที่สี่นะคะนั้นมาดูกันเลย อันนี้คือกล่องดินสอจากแมคโดนัลล์เปิดออกมาก็ได้นะคะอันนี้เป็นที่เก็บของจากเอลซ่าเป็นว่าง อึ๊บ อันนี้คือเอลซ่านะคะ มีขนตาด้วยของแท้นะ อันนี้คือโต๊ะของคุณครูนะคะโต๊ะใหญ่
ไม่ใส่
แล้วก็ มี ของพวกเนี้ย แล้วก็กล่อง เดี๋ยวให้ดูกล่อง มันเป็นกล่องสไปเดอร์แมน อันนี้คือของนะคะ อันนี้คืออะไรนะ เด็กคูดอร่านะคะเด็กคูดอร่า เออซื้อจากอะไรไม่รู้เออเออนะคะ แต่ไม่รู้ว่าของแท้ไหมนะคะ อันนี้คือเก้าอี้จากไดโซะมันจะหลุดแล้วนะคะ สองตัวไม่แพงนะคะ ไหนมาดู สต็อปสิ